เออพวกมึง รายงานที่อาจารย์เขาให้ทำอาทิตย์ที่แล้วอ่ะเขาให้ทำเรื่องอะไรนะ เรื่องสัตว์ปะ
อ๋อใช่ใช่ใช่
อืม
แล้วเราทำสัตว์เกี่ยวกับอะไรอ่ะ
เออนั่นดิ อืม ว่าเราลองไปหาดูก่อนปะเพื่อมีอะไรแนะนำให้เจออะไรเงี้ย
แยกไปหาหนังสือ
งั้นเดี๋ยวกูแยกไปหา
งั้นเดี๋ยวเรานั่งเฝ้าโต๊ะให้นะ
โอเคได้
โอเคได้
มึงมึงว่าเราเอาเป็นสัตว์บกดีปะ
เออก็ดีนะกูว่ามันน่าจะหาง่ายกว่า
เออกูก็ว่ามันน่าจะแบบเยอะกว่าด้วย อุ้ยมึงว่านี้น่าสนใจ
อุ้ยถ้าเจอ
อุ้ยโอเคมึง เลิศปะ
อันนี้แหละ
เฮ้ยกวาง
นี่เป็นสัตว์น้ำใช่ปะ
ใช่
โอ้น่าสนใจดีนะ ภาพสวยด้วย
เฮ้ยฉันว่าเลิศ
เอ้ย ได้เลยสัตว์น้ำเลยไป
มาสาย
เปียกเหรอ
เออ นี่คือช้าสุดแล้วที่กูนั่งเรียนมา คือตอนแรกอะกูนั่งในรถตู้อะมันแห้งไปแล้วเว้ย
อ๋อ
แล้วมาเปียกอีกที่มอ
ก็เปียกฉ่ำ
เออ
เมืองเขาทำอะไรกันอ่ะ
เออ น่าจะรายงานอะเรื่องสัตว์อะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละมั้ง
อ๋อ
เขาไปหาไปไปหาข้อมูลอยู่ กำลังหาข้อมูลกัน
อืม สิวเนี่ย
แต่สีฟ้ามันเยอะนะตอนนี้
คำตาด้วยตัวเอง
I'm super shy, super shy, but wait a minute while I make you mine, make you mine.
เป็นอะไรกันอ่ะ
ติ๊กต็อกไง
เพลงอะไรอ่ะไม่เคยเห็น
ก็เพลงใหม่ไงของนิวจีน่ะ
เฮ้ยมึงน่าสนใจอ่ะ
มา
มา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 
สอนเต้นซุปเปอร์ชาย
โอ้ยมึงทำงานก่อนทำเสร็จเดี๋ยวกูไปเต้นด้วย
โอ้ยเออก็ได้ก็ได้
โอเคโอเค
อืม
Super shy, super shy, but wait a minute while I make you mine, make you mine. 떨리는 지금도 you're on my mind all the time. I wanna tell you.
เอาล่ะมึงกูว่าถึงเวลาที่เราต้องเลือกแล้วนะว่าจะเอาอะไรอ่ะเพราะว่าเราก็หาข้อมูลกันมาสักพักแล้ว กูกับยาดาคิดว่าเอาเป็นสัตว์บกไหมเพราะว่า ข้อมูลอะไรอย่างเงี้ยมันก็หลากหลายดีอ่ะ
แต่พวกกูว่าอยากได้สัตว์น้ำอ่ะมันเลิศกว่า
แต่ส่วนใหญ่สัตว์น้ำมันมีแต่ปลาปะ
อืม
ไม่ มันต้องมีหลายอย่างใช่ปะ
ใช่มันมีแบบเป็นสองไทยแบบเออน้ำจืดน้ำเค็มอะไรอย่างงี้ด้วย
แต่กูว่าสัตว์บกดีกว่ามึงเพราะว่าแบบมึงมันก็หาง่ายด้วยข้อมูลมันก็เยอะด้วยนะ
อืม
มันหลากหลายจริงๆนะมึง
ดูดิ ค้างคาวก็มีนะเนี่ย
แต่ว่าแบบ
มึงดู มึงเคยเห็นเหรอแบบเนี้ย
สวยออก
มันดี
อืม
มึงแต่มึงจะ มึงมีพึ่ง
แล้วส้มคิดว่าไงอ่ะ
ได้หมดเลยนะจะเอาสัตว์บกสัตว์น้ำก็ได้ได้ทั้งคู่เลย
มึงงั้นกูว่าเอาสัตว์บก
กูว่าสัตว์น้ำกูบอกว่าสัตว์
สัตว์บก สัตว์บกเพราะว่าข้อมูลมันก็เยอะกว่าหามันก็เยอะกว่า
ของกูก็เยอะป้ากูก็หามาปะ
กูก็หามาเหมือนกัน ข้อมูลมันก็แน่นกว่าปะ
มึงดูของกูก็เหมือนมึง
ไม่เหมือนมันจะเหมือนได้ไงทั้งนี้ข้อมูลของกูก็เยอะกว่าหาได้เยอะ มึงจะมาหาได้
อะไรของพวกมึงเนี่ย กูไปหาอาจารย์มาแล้วเดี๋ยวพวกมึงจะทะเลาะกันแหละ
ก็กูอยากได้สัตว์บกข้อมูลแม่งก็เยอะกว่าเลย
ก็กูอยากได้สัตว์น้ำมึงเอาอะไรมาวัดว่าของมึงเยอะอะ
อันนี้ก็ดูดิข้อมูลแม่งก็เยอะกว่า
แทนที่ทำไมพวกมึงไม่เอาของมึงมึงอยากได้สัตว์บกใช่ไหมมึงอยากได้สัตว์น้ำทำไมพวกมึงไม่มารวมกันอ่ะ ก็เป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำแก้ปัญหาแค่นี้ไม่ได้เลยเหรอ
ที่จริงกูเอาหนังสือจระเข้มานะพวกมึงจะเอาไหมเพราะว่ามันก็เป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำเหมือนกันนะเอาปะ
อืม เห็นปะ
โอเคนะ
ก็แค่เนี้ย รอบหน้าพวกมึงก็ไม่ต้องทะเลาะกัน แก้ปัญหาให้มันแบบเหมือนคนฉลาดหน่อยได้ปะ พอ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 พวกมึงทำงานต่อเถอะ
Super shy, but wait a minute while I make you mine, make you mine. 떨리는 지금도
นี่มึงงานเสร็จแล้วเป็นไงสวยป่ะดีไหมครบถ้วนเนาะ เดี๋ยวไปส่งอาจารย์แล้ว
ตัวนี้น่าเหมือนมึง
เห็นปะแค่พวกมึงคุยกันดีๆปรับความเข้าใจกันดีๆอะปัญหามันก็ไม่เกิดแล้ว น้องเป็นรักน้อง
ตั้งแต่วัน ที่เราได้เป็นเพื่อนกัน จากเด็กวันนั้น เนิ่นนานผ่านมาแค่ไหน ในความรู้
คือพวกมึงเคลียร์กันจนห้องสมุดปิดอะ เอาไงอะ
ก็กูจะเอาสัตว์น้ำอะ